สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เกียงสาวลาวสิมาหมกไข่มดแดง ใส่ไข่ไก่พี่น้อง เนื่องจากไข่มดแดงเรามันน้อย <laughs> ใส่คุณตู่ลงไปพี่น้องเนี่ย ผักอีตู่แล้วก็ต้นหอม หมกแบบบ้านๆ พริกตำพี่น้อง ก็ใส่ผงนัว รสดี น้ำปลาร้าจักหน่อยพี่น้อง ขาดบ่ได้คือผงนัวนี่แหละ หมกใส่ใบตอง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง กำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่ นี่พี่น้อง ข้าวเหนียวพัน เห็นบ่ ฮ้อนๆ เลยนะ ไปหมกกันพี่น้อง มาพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อย ย่านมันเค็ม ผงคนอร์พี่น้อง ค่อยๆ เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ ของแซ่บพี่น้อง ของแซ่บ ของแซ่บ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ไฟ หอม เสียงรถก็ดังๆ ค่อยคนเลยพี่น้อง ไข่มดจะแตก ไข่มดแดงจะแตก แซ่บแน่นอนพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้อง รอเวลาหมก รอเวลาหมก หาใบตองหมกก่อน แล้วแล้วพี่น้อง ได้สี่หมก เดี๋ยวไปเบิ่งตอนสุกเนาะจ้า ตอนห่อก็บ่ได้ห่อให้เบิ่งพี่น้อง แล้ว แกะให้เบิ่งได้ดู <laughs> แกะหมกพี่น้อง วางโลดเนาะ วางไว้ก่อน เดี๋ยวสิแกะหมกใหญ่ๆ ให้หมกใหญ่อันนี้นะ เดี๋ยวพี่น้องแกะให้เบิ่ง แมวขูดพี่น้อง <laughs> ว้าแท้แทนแทนสิเป็นอย่างไร แท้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  ว้าพี่น้อง พุ้นนะ หมกไข่มดแดง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เอ้ย มาเด้อจ้า แซ่บแน่นอน ไข่มดแดงพี่น้อง ไข่มดเน้นๆ พุ้นนะ ห่อบักใหญ่ โอ้ย ไปกินพี่น้อง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ มาเด้อพี่น้อง ไปก่อนบัดนี้ บ๊ายบาย